สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันเพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป ต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆนะครับ จากช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมา แนะนำนะครับ เกี่ยวกับโปรโมชั่นนะครับ อินเทอร์เน็ตของเครือข่าย TrueMove นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราไปที่ แป้นพิมพ์การโทรก่อนเลยนะครับ หลังจากที่เรามาที่หน้าแป้นพิมพ์การโทรแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนนะครับกดนะครับ โปรโมชั่นตามนี้ได้เลย โปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย TrueMove ตัวแรกนะครับ ให้เรากดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน สามเจ็ด สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ วัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวต่อไปกันนะครับ ตัวที่สองให้เรากดนะครับ ดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้าห้า สี่เหลี่ยม ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิกนะครับ ใช้งานได้ สามสิบ วัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวที่สามกันนะครับ ตัวที่สามนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน เก้า สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิกใช้งานได้ สามสิบ วัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวที่สี่กันนะครับ ตัวที่สี่นะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย TrueMove นะครับ กดดอกจัน เก้าสามห้า ดอกจัน แปด สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิกใช้งานได้ สามสิบ วัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวสุดท้ายกันนะครับ ให้เรากดดอกจันแปดแปดแปดนะครับ ดอกจันสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิกนะครับ ใช้งานได้เจ็ดวัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือนะครับทั้งหมดโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ อาจจะมีทั้งได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆนะครับ จากช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ